ตอนเด็กๆอ่ะเคยจิ๊กเงินแม่ไหมรู้ไหมว่าเราก็เคยจิ๊กเงินแม่เหมือนกันนะ มันเป็นอย่างนี้เราว่ามันเป็นปมของเราเหมือนกันนะ หลังจากที่เราทำไปแล้วอ่ะเราก็ยังจิ๊กอยู่เรื่อยๆ <laughs> เพราะเราไม่ได้ถูกสอนว่าการจิ๊ก <laughs> มันไม่ดีแต่เราอ่ะรู้สึกว่าเราต้องการเวลาเราต้องการความรักแต่เขาไม่เคยหันกลับมาให้เวลากับความรักเราเลยแล้วพอเราหยิบมาเราก็มีเงินไปเลี้ยงเพื่อนอะแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเป็นที่รักอะเราก็อยากทำอีกอยากทำอีกเพราะเราก็อยากเป็นที่รักอีกอยากมีเงินเพื่อที่จะให้เพื่อนๆมารักเราเพื่อที่จะให้แม่มาสนใจเราแต่สุดท้ายเรารู้แค่ว่าสิ่งที่เราทำอะเราได้รับในสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งมันไม่ดีนะ ซึ่งมันไม่ดีนะแต่มันก็ทำให้จอยเข้าใจลูกของจอยเองนะว่าการที่เราเลี้ยงดูเขาด้วยความรักแล้วเวลาที่เรามีอ่ะมันดีกว่าที่เรามาแก้ไข พฤติกรรมเขาที่หลังโดยให้คนอื่นแก้ให้หรือใช้เงินแก้ปัญหา เพราะ สิ่งที่ลูกต้องการไม่ใช่เงิน